โอ้
โอ้ พี่น้องครับโอ้จรวดจากอิหร่านนะครับ
ของเทของเท
จรวดดูครับ
โอ้โหมันเป็นชุดเลยโอ้โหอย่างนี้ตรงนี้
เห็นไหมครับ
ยังหัวก็ไม่มีเว้ย
อันนี้ตัวสกัดนะครับนี่
ไหนเลย
ตัวสกัดครับผมนี่ นี่คือสกัดจากอิสราเอลนะครับ
อยู่เนาะ
ดูพี่น้องดู
อยู่สองโอ้โห
เนี่ยพี่น้องดูนะครับ นี่โดนสกัดแล้วนะครับ นี่ดู
โอ้โหมันเป็นชุดเลย ชุดใหญ่เว้ยชุดเนี้ย
จรวดเป็นหาฝนเลยครับผมดู
เขาเข้านู่น โอ้โห ดาวตก
โอ้โห เห็นไหมครับ
โอ้ ร้อยลูกเลยเว้ย
โอ้โหดูพี่น้องดู
โอ้เดี๋ยวยาซิโนใจแล้วเลี้ยงจอยจอตัวใจเดี๋ยวเลี้ยง
เยอะมากครับผมนี่ บอก นี่อิสราเอลสกัดได้หมดนะครับพี่น้อง
โอ้ นู่นนู่นเราตอนนี้นี่เยอะชิบหายเลย
นี่
ตอนนี้เลย
อิสราเอลสกัดได้หมดครับเนี่ยเห็นไหมครับสกัดไม่ได้ลงพื้นนะครับ นี่เห็นไหม
ถ้ามันดังตุ้ม ลงมาเยอะเว้ยปวดขี้เลยเนาะ
นั่น นู่นเห็นไหมข้างบน
ตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนเห็นไหมฮะนี่นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู
กันได้แล้วเว้ย
นี่ดู เห็นไหมครับ ดู นี่แหละจรวดครับผมตัวจริงเสียงจริงครับผม จากอิสราเอลนะครับนี่ ดูไว้ครับผม นานๆที อืม รอบรอบ ไซเรนรอบสองนะครับพี่น้องครับโอ้โห นี่นี่นี่โอ้โหพี่น้องดู นี่ ดูครับผม รอบสองนะครับดู ดูพี่น้องครับดูดู นี่คือจรวดนะครับ จรวดจากอิหร่านครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ เดี๋ยวก็โดนสกัดจากอิสราเอลนะครับนี่ พี่น้องครับนี่ กำลังขึ้นมานะครับเนี่ย เดี๋ยว <laughs> นี่กำลังขึ้นมาครับผม นี่เดี๋ยวถ่ายดูนะครับ
โอ้ยมาเต็มเลย
กำลังขึ้นมาครับผม
เต็มนี่เลยเว้ย
นี่ เดี๋ยวถ่ายมุมสูงนะครับนี่ นี่ครับผม สองลูกนะครับกับที่นู้นนะครับผมนุ่น เห็นไหมครับจรวดครับ เนาะโอ้โหดู สว่างเลยครับผม นี่ขึ้นมาครับ ลองดู เป็นรอบที่สองนะครับ นั่น น่าจะไป เยรูซาเล็มนะครับเนี่ยพี่น้องดู เยรูซาเล็มนะครับ ดูครับ อืม นี่ อืม โอ้โหดูครับ ฮะ ฮะ ไม่ใช่ใช่ไก่โอ้ยเจ้าก็โอ้ย โอ้ มันโดนสกัดหมดแล้ว โดนสกัดหมดดิ ไม่เห็นแล้ววะ อ๋อโอ้โห รอบเช้าครับผมพี่น้องครับนี่เป็นรอบเช้านะครับ จรวดครับผมจรวดครับผม เวลาตีห้าสิบสามนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ ดังนู่น เห็นจรวด ลง อืม อืม